เงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมานี้เนี่ยนะคะสวนทางกับประเทศคู่แข่ง นักท่องเที่ยวต่างชาติพอแลกเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยก็เหลือเงินน้อยลง
ครับ
ทำให้ค่าใช้จ่ายในการมาท่องเที่ยวเช่น ราคาห้องพัก ราคาอาหาร ค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อาจจะดูแพงขึ้นมา ส่งผลให้ไทยเนี่ยแหละค่ะ จะสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ และไปฟังกันต่อเลยค่ะ การท่องเที่ยวของประเทศไทยต้องยอมรับว่า
นี่
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี เราเนี่ย มาจากการท่องเที่ยวนะ
ครับ
ท่องเที่ยวส่งออกในประการสำคัญนะคะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยหายหายไปบ้าง
ครับ
แต่มิติจีนเนี่ยหลักๆมาจากความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยที่จะมาเที่ยวเมืองไทย
อืม
เขายังไม่มั่นใจเขาก็เลยไม่มา แต่เราถูกซ้ำเติมค่ะด้วยสถานการณ์ค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นมา ตรงนี้ทำให้การเที่ยวไทย แพงทันที มาดูตัวเลขกันนะคะ การรวบรวมมาเราให้ดูตรงนี้ก่อน ค่าเงินเทียบกับดอลลาร์สหรัฐกับค่าเงินสกุลเงินต่างๆ ในการที่สมมติชาติต่างชาติชาติหนึ่งเนี่ยจะสหรัฐจะยุโรปก็ตามตัดสินใจไปเที่ยว
ครับ
แลกเงินแล้วที่ไหน ไปเที่ยวแล้วมันไม่แพง หรือที่ไหนเที่ยวแล้วมันแพง
บาทไทยเนี่ยแหละ ถ้าเอาวันที่หนึ่งมกราคมเป็นตัวตั้ง
อืม
และทุกสกุลเงินที่เราจะนำมาเทียบคือเทียบวันที่ สิบเก้า กันยายน
ค่ะ
บาทไทยเราเมื่อต้นปีนี่ สามสิบสี่บาทยี่สิบสาม ตังค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ทางด้านวันที่ สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เปลี่ยนแปลงไป เจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางช่วงบางตอนเปลี่ยนแปลงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แข็งค่าขึ้น แต่ถ้าไปเทียบกับหยวน ไปเทียบกับเยน ไปเทียบกับดองเวียดนาม ปรากฏว่าอย่างดองเวียดนามเนี่ยเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันนะ
คุณดู
ไม่ต้องเป็นค่าดองแล้วนะ
อืม อืม
ไม่ต้องเป็นค่าเงินเขาหยวนเนี่ยอ่อนค่าลง สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์เยนเนี่ยแข็งค่าขึ้น
ค่ะ
หกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะเยอะแต่ไม่เยอะเท่าเรา ในขณะเดียวกันดองเวียดนามเนี่ย อ่อนค่าลงไป สามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเทียบแล้วเนี่ยเวียดนามเป็นประเทศเดียวในอาเซียนนะที่ค่าเงินเขาอ่อนลงที่เหลือเขาแข็งขึ้นกันหมด
นั่น อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัดสินใจจะเที่ยวแน่นอนคู่แข่งเราอย่างเวียดนามเที่ยวเวียดนามถูกกว่าเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยมาดูในเรื่องของค่าเงินนะ
อืม เออ
การแลกค่าเงินเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยญี่ปุ่นก็ยัง ถูกกว่าการมาเที่ยวไทยเพราะฉะนั้นค่าเงินบาทที่มันแข็งขึ้นมาตอนนี้เนี่ยมีผลนะคะทางด้านของคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ค่ะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมานี้เนี่ยนะคะมันสวนทางกับประเทศคู่แข่ง นักท่องเที่ยวต่างชาติพอแลกเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยก็เหลือเงินน้อยลง
ครับ
ทำให้ค่าใช้จ่ายในการมาท่องเที่ยวเช่นราคาห้องพักราคาอาหารค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาจจะดูแพงขึ้นมาส่งผลให้ไทยนี่แหละค่ะจะสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยคุณจิมมี่
เป้าเราอยากได้ สี่สิบ ล้าน เพราะว่ามันจะใกล้มันจะใกล้เคียงกับก่อนโควิด สิบเก้า ที่เราทำได้ สามสิบเก้า ล้าน แต่ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ซ้ำเติมเป็นเด้งที่สองแบบนี้ เป้าหมายของเราต้องบอกตามตรงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ยากมาก
นี่เรายังลุ้นในเรื่องของวันชาติจีนอยู่นะ ว่านักท่องเที่ยวจีนจะเข้ามาไหมจะเข้ามาจำนวนเท่าไหร่และใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ
จริงๆต้องดู overbooking ดูจองล่วงหน้า
ใช่
ยังจองล่วงหน้าก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะ
ถูก
ดูกันหน่อย
มาดูรายละเอียดที่ลงตารางกันเป็นรายเดือนเลยค่ะและเทียบให้เห็นว่าแนวโน้มการเข้ามาเที่ยวไทยเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรเราจะโฟกัสเฉพาะสหรัฐอเมริกา
อืมตลาดสหรัฐจริงๆมาเราเยอะ
โฟก ใช่
และในขณะเดียวกันที่เราเทียบกับสหรัฐเพราะว่าเงินค่าเงินของเราเนี่ยไปเทียบกับทางด้านเงินดอลลาร์สหรัฐเมื่อสักครู่นี้เราจึงนำตลาดสหรัฐมาเทียบแล้วก็เป็นข้อมูลจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
ก่อนหน้านี้ ค่ะ อ่ะ
อันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนะ
ถูกต้องนะคะเราเนี่ยจะตัดตารางกันอยู่ช่วงพฤษภาคมพฤษภาคมคือช่วงเดือนที่เงินบาทเนี่ยเริ่มแข็งค่าแล้ว
แข็งแรงขึ้นนะนะเออ
ถูกต้องนะคะมกราคมเนี่ยเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวสหรัฐเข้ามาท่องเที่ยวในไทยนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนถ้าเทียบ year on year เนี่ยบวกขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กุมภาบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่ามีนาบวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในหลักนี่แหละแสนกว่าจากแสนเจ็ดมาแสนห้าแสนห้านิดๆเมษาเนี่ยอาจจะ drop ลงมานะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่านี่เป็นช่วงที่เริ่มเริ่มแล้วในเรื่องของภาษี reciprocal tariff แล้วค่าเงินสหรัฐเริ่มมีปัญหา
พอคุณนิชนันตัดเกณฑ์ที่เดือนพฤษภาก็เห็นชัดเจนเลยบาทเริ่มแข็งแรงขึ้นนะนะก็จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวสหรัฐนี่บวกแค่เปอร์เซ็นต์กว่าๆปรากฏว่าพอเดือนมิถุนายนหายไปเลย
แล้วก็ยังบวก
ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดือนกรกฎาคมหายไป
year on year
year on year อีกสองอ่ะบวกขึ้นมาสัก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะมาก แต่ปรากฏว่าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมากับกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวสหรัฐเข้าไทยติดลบเป็นครั้งแรกของปีนี้ถ้าเทียบจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วคือลบไป หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ year on year เข้ามาแค่ แปดหมื่นสามพัน กว่าคน
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วง Green Season เราอาจจะต้องรอสักนิดนึงเข้าสู่หน้า High Season ช่วงสิ้นปีแต่เมื่อสถานการณ์เราเห็นว่ามันเป็นช่วงขาลงแบบนี้มันก็แอบกลัวไม่ได้ว่าเราจะไม่บรรลุเป้าหมายเรา
อันนี้เทียบตารางให้ได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะกราฟกราฟด้านบนเนี่ยค่ะและกราฟด้านล่างนั่นคือจำนวนนักท่องเที่ยวเฉลี่ยที่เข้ามาในไทยเทียบกันเส้นสีทึบๆสีน้ำเงินเข้มนะคะปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เส้นสีส้มคือปีที่แล้วคุณผู้ชมในขณะเดียวกันตารางด้านล่างเนี่ยเทียบค่าเงินบาทค่ะอ่าเราได้เห็นกันนะคะคือกราฟต่ำคือเงินบาทแข็ง
ครับ อืม อ๋อ
เงินบาทแข็งกราฟนักท่องเที่ยวหัวตกค่ะมันล้อกันไปแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไขเมื่อวานนี้เนี่ยทีมนายกรัฐมนตรีไปเจอสมาคมธนาคารทีมเศรษฐกิจทั้งหมดไปนายกก็มอบหมายไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นภารกิจในการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบ
เออ ครับ
Big Quick Win อะ
ครับ
คือกระตุ้นเร็วกระตุ้นแรงกระตุ้นใหญ่เลย
หนึ่งในนั้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสบอกว่าเดี๋ยวกระทรวงการคลังทำงานร่วมกับแบงก์ชาติกับปปงหน่อยเพื่อจัดการหน่อยว่าตัวเงินบาทที่แข็งค่านี้เราจะต้องทำให้แข็งค่าน้อยลงแล้วก็ค่าเงินกลับมาใกล้เคียงกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านให้ได้ตั้งวอลลุ่มสำคัญขึ้นมาเลย
อืม อืม ถูกต้องนะคะ
อืม
ทีนี้สหรัฐเห็นแล้วมาเที่ยวไทยลดลงด้วยหลายปัจจัยทั้งเศรษฐกิจในสหรัฐเองด้วยแล้วก็ค่าเงินเราด้วยนี่นะคะหันกลับมาดูพี่จีนกันหน่อยอันนี้ไปเอาข้อมูลมาจากกรุงไทยคอมพาสนะคะเขาได้มีการประเมินแล้วก็คาดการตัวเลขเอาไว้ด้วยท่องเที่ยวจีนมกราถึงพฤษภาคมค่ะหดตัวไปแล้ว
อ่า คือ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year
อืมนะครับ
แต่ถ้าเทียบกับปีหกสอง
เราฟื้นตัวเหรอ
อ่าฟื้นตัวจากปีหกสองนะ
หกสองคือปีโควิด
ถูกต้อง
ใช่ไหมเออ
ยังไม่นั่นแปลว่าฟื้นตัวจากโควิดไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟื้นตัวจากโควิดมา
ปี
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ปีแรกที่มีล็อกดาวน์เราฟื้นตัว
ถูก
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆไม่ควรเทียบกับปีนั้นนะควรเทียบกับปีควรเทียบ กับปีที่นิวไฮของเราเนาะเออ
year on year เอ่อถ้าเทียบ year on year เนี่ยติดลบค่ะลบไป
เออ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวจีนที่หายไปเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ฉุดภาคการท่องเที่ยวไทยในปัจจุบันเลยนะคะเขาคาดการณ์หกแปดไปหกเก้า
ก็หกแปดน่าจะห้าล้านห้าแสนคน
อืม
ส่วนหกเก้าอาจจะขึ้นมาเจ็ดล้านสองแสนคนได้ถ้าไม่มีสถานการณ์อะไรเข้ามาเป็นอีเวนต์พิเศษ
แล้วคนจีนไปเที่ยวไหนแทนไทยล่ะเออ
อ้าวญี่ปุ่นนะสิ
ญี่ปุ่นกับเวียดนามเห็นไหมเมื่อกี้กับเทียบกับค่าเงินก็เห็นด้วยนะคะว่าเป็นปัจจัยหนึ่งญี่ปุ่นค่ะทำไมไปเที่ยวญี่ปุ่นค่าเงินเยนญี่ปุ่นอ่อนลง
เออ ครับ
แล้วก็มาตรการในการผ่อนคลายวีซ่านักท่องเที่ยวของญี่ปุ่นอันนี้กระตุ้นให้คนจีนตัดสินใจไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นส่วนเวียดนามแน่นอนค่าใช้จ่ายถูกไปหมดอาหารการกินที่พักแล้วก็อยู่ในทำเลที่ไม่ไกลจากจีนมากทั้งหมดนี้เขาก็ตัดสินใจนะคะที่จะไปเที่ยวที่สองประเทศนี้แทนประเทศไทย
อืม อืม
เอาล่ะอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ทีมที่เซตกันขึ้นมาไม่ใช่แค่กระตุ้นเศรษฐกิจค่ะไม่ใช่แค่แก้ปัญหาค่าเงินบาทเท่านั้นแต่หนึ่งประการที่ต้องไปไขปริศนาให้ได้ก็คือเงินจากไหนก็ไม่รู้
ครับ
ไม่รู้ที่มาไม่รู้ที่ไปเป็นเงินปริศนาและไม่ใช่น้อยๆค่ะห้าแสนกว่าล้านตรงนี้เป็นโจทย์ด้วยเหมือนกันที่ทีมนายกรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจคอรอมอนี้เมื่อวานไปเจอกับสมาคมธนาคาร
แล้วก็พูดคุยกันว่าเดี๋ยวจะต้องมีวอลลุ่มในการจัดการเรื่องนี้หลังถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จปุ๊บก็เข้าประชุมครม.ครั้งแรกเริ่มทำงานเลยทีนี้ทางด้านของนักวิชาการเองบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากคือห้าแสนล้านที่เราพูดไปคือตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนปีนี้เนี่ยเงินที่เป็นเงินดุลการชำระเงินเนี่ยหรือว่า Net Error and Omission หรือ นี โอ เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นี่ แปดหมื่น กว่าล้านปีนี้เขาคาดว่าจะ สามแสน กว่าล้านก็อยู่ในช่วงที่สูงเหมือนกันทั้งนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนุสรณ์ธรรมใจคณบดีเศรษฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและเป็นอดีตกรรมการและกรรมการตรวจสอบของแบงก์ชาติด้วยบอกว่าเดี๋ยวแบงก์ชาติจะต้องอธิบายให้ได้ว่าข้อมูลที่คลาดเคลื่อนสุทธิในดุลการชำระเงินที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงสามปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร และถ้าแบงก์ชาติไม่ทราบชัดเจนถึงเม็ดเงินที่มาที่ไปของการไหลเข้าออกนี้ยังไงก็เสี่ยงต่อการดำเนินนโยบายทางการเงินต่อจากนี้แน่นอนประสิทธิภาพการบริหารนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนก็จะไม่มีประสิทธิภาพแก้ปัญหาเงินบาทผันผวนก็จะไม่ตรงจุดเรื่องนี้ต้องเร่งทำคำถามคือนอกจากมิติของการท่องเที่ยวแล้วมันยังมีมิติอื่นๆอีกอ่าดร.
อาจารย์อนุสรณ์บอกต่อนะคะบอกว่าเงินไหลเข้าไหลออกเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเงินสีเทาหรือว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจฟอกเงินหรือเปล่าต้องตรวจสอบค่ะและกำกับให้ชัดเจนหรืออาจเป็นเพียงการทำธุรกรรมนอกระบบที่ไม่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นมันต้องหามันไม่รู้แต่ว่าไม่รู้ในที่นี้เนี่ยถูกหรือผิดกฎหมายต้องไปหา
อืม ก็ได้ อืม
อาจารย์อนุสรณ์บอกว่าไอ้การไปหาที่มาเนี่ยเป็นหน้าที่โดยตรงของแบงก์ชาติ
ครับ
และต้องไปประสานความร่วมมือกับสำนักงานปปงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวเหล่านี้ด้วย ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ